พาเพื่อนๆ มาดู ลูกนมวัวค่ะ นมวัวอยู่ท้ายสวนของนาง ออกลูกแดงแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้านมวัวออก แสดงว่า นี่คือปลายฝนแล้วค่ะ เราจะเข้าฤดูหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ อีกเดือนสองเดือน ลมหนาวก็จะมาเยือนแล้วค่ะ นี่เป็นสัญลักษณ์บอกเลยค่ะ ว่าฤดูกาลกำลังจะเปลี่ยนค่ะเพื่อนๆ นมวัว ภาษา ภาษากลาง แต่ถ้าเป็นภาษาอีสานหรือที่อื่นๆ ก็จะเรียกว่า บักผีผ่วน ค่ะ
Okay. Yeah.